ภาพพระสุนทรีวาณีเป็นรูปเปรียบด้วยพระรัตนตรัย เขียนขึ้นตามนิมิตของเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์แดง ศีลวัฒโน อดีตเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามรูปที่3ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ในช่วงพุทธศักราช 2420 ถึง 2443 อันเป็นนิมิตที่เกิดขึ้นจากการบริกรรมภาวนาพระสูตรศรัทธาวิเศษในคัมภีร์สุโพธาลังการที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา มีอายุกว่าพันปี ซึ่งท่านได้ถอดจากคัมภีร์ดังกล่าวมาเป็นคาถาสำหรับบริกรรมภาวนาว่า มุนินทะวะทะนัมพุชะ คัพพะสัมภวะสุนทรีปานีนัง สรนังวานี ไมหัง ปีนะยะตัง มะนัง แปลว่า วานีคือนางฟ้า หรือพระไตรปิฎก มีความงามอันเกิดแต่ห้องแห่งดอกบัวคือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนี พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ขอจงยังใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่มปราโมทย์ จากนิมิตนั้น เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์แดง ได้ให้หมื่นสิริทัศน์สังกาศ เจ้ากรมแดง เขียนภาพขึ้นเป็นรูปนางฟ้า ซึ่งเปรียบเป็นพระธรรม หรือพระไตรปิฎก ประทับขัดสมาธิราบบนดอกบัว ซึ่งหมายถึงพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า พระหัตถ์ซ้ายหงายวางไว้บนตักและทรงแก้ววิเชียร หมายถึงพระนิพพาน พระหัตถ์ขวาแสดงอาการกวักเรียกให้มาดู หมายถึงพระธรรมคุณข้อเอหิปัสสิโก รูปมนุษย์นั่งอยู่บนดอกบัวสองข้าง หมายถึงอัครสาวกซ้ายขวา รูปนาคหมายถึงพระอรหันต์ รูปเทวดา พรหมและสัตว์ต่างๆ หมายถึงสรรพสัตว์ในกามภูมิ รูปภูมิ อรูปภูมิ และสระน้ำหมายถึงสังสารวัฏ เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์แดง ให้ความเคารพนับถือภาพพระสุนทรีวาณีนี้เป็นอย่างมาก ได้วางตั้งบูชาไว้ที่หัวนอนของท่าน ครั้งหนึ่งเมื่อท่านอาพาธ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยม ได้ทอดพระเนตรเห็นก็มีพระราชศรัทธาอย่างยิ่ง กล่าวโดยสรุปแล้ว ภาพพระสุนทรีวาณี รูปเปรียบพระธรรม เป็นรูปที่เป็นอุบายโกศล อธิบายความหมายซึ่งถอดมาจากพระคาถาพระสุนทรีวาณี ทำให้เข้าใจกระบวนการแห่งพระธรรมคำสั่งสอนชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือ บุคคลผู้ใดได้พึงปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว บุคคลผู้นั้นย่อมพ้นสภาวะทุกข์ มีจิตที่ผ่องใสปราศจากกิเลส พ้นการเวียนว่ายตายเกิดแห่งวัฏฏะสงสาร ที่เปรียบเสมือนห้วงน้ำด้านล่าง และน้อมเข้าสู่กระแสของพระอริยบุคคล เปรียบเสมือนดวงแก้วในหัตถ์ซ้าย คือพระนิพพาน คาถาและภาพพระสุนทรีวาณี เป็นการสร้างภาวนาใหม่ไปสู่การยกจิตให้เป็นกรรมฐานสำหรับผู้เจริญพระคาถา การบริกรรมในเบื้องต้นเพื่อทำให้จิตใจสงบเป็นสมาถภาวนา ทำให้จิตใจเข้มแข็งต่ออำนาจกิเลส ต่อจากนั้นได้ไตร่ตรองศึกษาความหมายของรูปและคาถาตามอรรถาธิบายโดยละเอียด ย่อมบังเกิดความรู้เป็นสติปัญญา เข้าถึงงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอน เป็นวิปัสสนาภาวนา ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้วในเบื้องปลาย